สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางไปจังหวัดน่านนะฮะ
ถึงน่านแล้วตอนนี้กำลังแวะกินก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ น่านแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน อะไรนะพิซซ่าฟาร์มเห็ดหรือเขาเรียกว่า เรียก บ้านฟาร์มเห็ดหัวน้ำนะครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ร้านหัว สะพาน ก็จะเดินทางไปบ่อเกลือนะครับ แล้วก็ไปสปัน ตอนนี้เรากำลังสั่งข้าวแล้วรอข้าวกันอยู่เนาะ วันนี้นอนเต็มสดชื่นมาก เรารอข้าวสักครู่นะ ผมจะถ่ายบรรยากาศ สวัสดีครับ ณ ตอนนี้ที่นี่คือสะปัน ไปดูต่อไปว่าทีนี้เราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับ ขออนุญาตเดินทางและขับรถอีกรอบหนึ่งก่อน อยู่บนรถทั้งวัน ไปที่ต่อไป let's go
อันนี้จะเป็นตัวสมุนไพรสดอันนี้จะเป็นไพลขมิ้นมะกรูดกุหลาบอัญชันการบูรแล้วก็เกลือสินเธาว์นะคะ
ครับผม
อันนี้จะช่วยผ่อนคลายค่ะให้เส้นเลือดไหลเวียนดีขึ้นนะคะเกลือจะช่วยขับสารพิษในร่างกายค่ะสมุนไพรจะช่วยในเรื่องเหน็บชาแล้วก็เส้นเลือดขอด
ตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่บ่อเกลือแล้วนะผมตอนนี้เราอยู่ที่ร้านระลึกบ่อเกลือเพื่อมาแช่เท้า แช่เท้า แช่เท้า กับสปานะ สบายมากเลย คุณต้องพูดอะไรต่อไหม ไม่รู้อะแต่รู้ว่ามันสบายมาก
นี่จะเป็นเกลือขัดผิวสูตรน้ำนมข้าวนะคะ
เรากำลังเดินทางไปที่พักนะครับผมแต่ว่าเราขอไปถ่ายรูปที่นี่ก่อนมันสวยมากเลยเห็นไหม แดดที่แยงตา
ยังไม่สู้สายตาที่แยงใจ
<laughs> อะไรกันครับเนี่ย เอาละฮะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะครับผมที่ไร่สุข เมินนะ ถนนหมายเลข3แดดร้อนเวอร์ทุกคน เรา จะแวะไปกินไอติมเซเว่นเส้น ที่เขาบอกว่าอะไรนะ
เป็นจุดเช็คอิน
เป็นจุดเช็คอิน
ของหน้า
ของน่าน นะครับ แต่ตอนนี้เรารอให้เขาแต่งหน้าก่อนนะครับ เลิศเลิศเลิศ ไปเดี๋ยวเราไปกินไอติมกันดีกว่า เมนูเฉพาะหน้านะครับ มาเป็นมะไฟจีนซันเดย์นะ นี่ แบบนี้ เอาละฮะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาลองชิม มะไฟปิงซันเดย์กันนะครับ ตอนนี้เรากินเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนชั้น2นะ ชั้น2จะมีที่ให้ถ่ายรูปนะฮะ ก็ ไปดูกันว่าชั้น2จะเป็นที่ให้ถ่ายรูปแบบไหนนะ ว้าว สวยมาก ไปดูกัน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไง มาดูข้างในกันนะฮะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่พัก ที่น่านดีปันนานะครับผม ตรงแถว อำเภอเมืองนะ น่านนะครับผม เดี๋ยวเรากำลังจะเช็คอินที่จะเข้าห้องไปนะ เป็นกระจกมันไม่น่าจะโดนความร้อนนะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะกินข้าวเย็นกันนะครับ ที่นี่ที่พักนี้ จะมีข้าวเย็นให้2แบบคือ แบบเป็นหมูจุ่ม แล้วก็เป็นแบบ อาหารพื้นเมือง นะ แต่เราเลือก โอ้ เราก็อยู่กันที่วัดภูมินทร์นะครับ อยู่ในตัวเมืองน่านนะฮะ แล้วก็ เราแวะเข้ามาไหว้พระที่นี่ก่อนนะครับ ก่อนจะเดินทางไปที่ต่อไปก็คือดอยเสมอดาวนะครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงที่ดอยเสมอดาวแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ก็เอาของลงแล้วนะ แล้วก็ เอารถมาเก็บที่จุดที่เขาให้เก็บนะครับผมเพราะว่าข้างบนรถต้องเอาของลงแล้วก็ เลยต้อง เอาของมาไว้เอ้ยไม่ ก็เลยต้องเอารถมาเก็บที่อีกจุดจอดรถนะครับผมแล้วก็ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปเพื่อที่จะ ขึ้นไปกางเต็นท์นะ โหยเหนื่อยมาก แล้วก็ตอนนี้เวลาประมาณน่าจะ 3:30นะ ร้อนอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตอนไม่มีแดดก็เย็นดีนะฮะผม เรากำลังจะเดินขึ้นไปกางเต็นท์นะ เดี๋ยวผมไปขอไปกางเต็นท์ก่อนละกัน จากนี้ โคตรเหนื่อย เหนื่อยมาก ยังไม่ถึงเลย จากจุดที่กางเต็นท์ ถึงที่จอดรถ 200 เมตร แต่โคตรเหนื่อย ใกล้ถึงแล้ว ครึ่งทาง ของก็หนัก สู้ต่อไป เดี๋ยวกำลังปั๊มที่นอนอยู่ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะทำกับข้าวกินนิดนึงนะฮะ ที่นอนวันนี้นะครับไง แจ่มกูด เดี๋ยวสักแป๊บสัก 5:30เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตก จากข้างบนนะครับผมจากบนดอยจากข้างบน รอดูพระอาทิตย์ตกลงมาทางนี้ข้างหลังผมเนี่ย บ๊ายบาย เดี๋ยวเรากำลังจะเดินขึ้นไปดูทะเลหมอกข้างบนนะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ใกล้ถึงแล้ว แต่เหนื่อยมาก ลมแรงมาก สู้ สู้ ไป ด้วย กัน สู้ไปด้วยกันโอ้ย ลมแรงมากเลยฮะไม่น่าวันนี้ไม่มีทะเลหมอกนะเพราะว่าลมแรงมาก เราอาจจะโชคไม่ดีเพราะว่าลมมันแรงเกินไปทำให้เราไม่เจอทะเลหมอกนะครับผมแต่ว่านี่คือบรรยากาศตอนเช้า นี่นะ นี่คือบรรยากาศตอนเช้า ลมแรงมาก เอวอ่อนเลย เอวอ่อนเลย ดีขึ้นเยอะเลย อุ่นขึ้นเยอะ ก็ขอบคุณนะครับผมที่ดูมาถึงจนจบนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับผมก็ เอาไว้ติดตามว่าครั้งหน้าจะไปที่ไหนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ เดินทางกลับบ้านแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณ ครับ
ทำไมมัน